สวัสดีครับ วันนี้โจ้จะพาลูกค้ามาชมนะตัว REVO 4 ประตูนะครับผมเป็นตัว Prerunner นะครับผมเกรดรุ่น Entry นะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมเดี๋ยวโจ้จะพามาชมนะครับว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับ ตัวด้านหน้านะครับผมทำการแปลงหน้า GRS แล้วนะครับผมใส่อักษรแดงนะครับผมแล้วก็ ตัวซุ้มนะครับผมตัวซุ้มเราก็แปลงเป็น GRS แล้วนะครับผมมีไฟตัดหมอกไปด้วยนะครับ มาดูชุดช่วงล่างครับ ช่วงล่างนี้จะเป็นชุด Profender นะครับผมเป็นตัวกระบอกเหลืองเนาะตัวนี้ปรับ4ระดับนะครับผมพร้อมปีกนกปรับองศาด้วยนะครับล้อจะเป็นล้อแม็กนะครับผม-44ครับ แล้วก็ยางจะเป็นยางลาด้าเนาะตัวนี้โอเค แล้วก็ตัว ด้านข้างครับทำมือเปิดดำเงาแล้วนะครับผมพร้อมตัวอักษรดำเงานะครับผมเก็บตัวกันศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมบันไดข้างนะครับผมเป็นบันไดข้างเหล็ก TRD นะครับผมโอเคด้านหลังก็สเปคเดียวกันนะครับผมใส่ตัวโช้ค เป็นสีเหลืองไปแล้วนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับผมเก็บตัวอักษรดำหมดแล้ว แล้วก็ติดเพจ GR แล้วด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวมือเปิดนะครับผมมีกล้องด้วยตัวนี้ลูกค้าใส่ไปนะครับ ก็คือมีกล้องมองหลังแล้วก็มือเปิดดำนะครับผมโอเค มาชมรอบคันครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในนิดนึง ภายในตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นรุ่น Entry จะเป็นเบาะผ้านะครับผมแต่ตัวนี้ลูกค้าได้ทำเบาะหนังไปนะครับผมแล้วก็เก็บด้ายแดงนะครับ ตัวนี้จะแต่งใส่ไปรอบ คันเลยนะครับผมด้านหน้าเช่นกันครับ เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สวยงามมากๆนะครับผมโอเค ลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับผมตัว 4 ประตูนะครับ แต่ง GRS เท่ๆแบบนี้ ลูกค้าทักหาโจ้ได้ที่ลิงก์โปรไฟล์ด้านหน้า TikTok ได้เลยนะครับผมเป็นลิงก์ไลน์นะครับผมวันนี้โจ้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย